สวัสดีครับ วันนี้ผมพา FC แล้วก็ท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง มาดูธรรมชาติครับที่เกิดขึ้นเองในโลกมนุษย์นะครับ ทำไมผมมาถ่ายหินให้ท่านดูนะครับ นี่คือธรรมชาติจริงๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ หินนะฮะ สองชนิดนี้นะฮะ เนื้อเดียวกัน อยู่ในแหล่งเดียวกัน แต่สีสันของเนื้อหินเนี่ย กว่าจะรวมตัวกันได้เนี่ย ใช้เวลาอย่างน้อยก็หลายร้อยปีนะครับ เพราะมันรวมจากส่วนเหล่านี้คืออิฐหินดินทรายเหล่านี้ฮะ เห็นไหมครับเนี่ย หมักหมมสะสมกันเป็นเวลานาน เห็นไหมครับ การเกิดธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมมาให้ดูแหล่งธรรมชาตินะครับ บังเอิญผมเดินเที่ยวนะฮะ ตามป่าเขานะครับ ชมธรรมชาติ เห็นไหมครับ หินแต่ละชนิดเนี่ย คือธรรมชาติของเขาเนี่ย เกิดจากการสะสมรวมตัวของอิฐหินดินทรายรวมตัวกันกลายเป็นก้อนหินนะครับ ใช้เวลานานหลายปี เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะครับ แล้วท่านจะบอกไหมฮะว่าพระเหล่านี้ หินเหล่านี้คือหินปลอม สีไม่เหมือนกัน เนื้อไม่เหมือนกัน อันนี้ผมจะให้ท่านดูว่าเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังก็เหมือนกันนะครับ ทำมาหลายวาระหลายครั้ง จะให้เนื้อหามวลสารสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย มันเหมือนกันทุกองค์เป็นไปไม่ได้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังถึงมีหลายเนื้อหลายวรรณะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้บังเอิญผมเดินมาแล้วก็มานึกได้ก็เลยถ่ายให้ท่านได้ดูเนื้อหาธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เราเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย หินแล้วแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกันฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ท่านลองดูนะครับ เนี่ย ถ้าอันไหนนะฮะ ผ่านเวลาอายุนานๆ เนี่ย มันจะเกิดผลึกนะฮะ ผลึกใสๆ อย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านเวลานานนะ อาจจะเป็นลักษณะเนื้อลักษณะนี้นะครับ เนี่ยธรรมชาติ ผ่านหลายร้อยปีนะฮะ กว่าจะเป็นลักษณะนี้ได้นะครับ เนี่ย มันต้องรวมตัวกันก่อนนะครับ ธรรมชาติค่อยๆ รวมตัวกลายเป็นก้อนหินขึ้นมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ หลากหลายชนิด เนื้อของหินก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะฮะ คำว่าหินเนี่ยมีหลายชนิด นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์เรานะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เกิดจากกาลเวลานะฮะ ฝนมั่งอะไรมั่งธรรมชาติ อันนี้มันฝังอยู่ในดินเป็นเวลานาน นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าอันไหนที่ผ่านเวลานานเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นก้อนกลมๆ รวมตัวกัน เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็จะเห็นผลึกของหิน จะเริ่มใส อันนี้คืออายุก็จะนานกว่าหินเหล่านี้ที่เกิดการสะสม เนี่ย อันนี้อายุอาจจะน้อย เนี่ย น้อย แต่ถ้าเกิดผ่านเวลานานก็เริ่มจะตกผลึกใส เห็นไหมครับ เนี่ย ผมว่านะฮะ คนที่ทำจิวเวลรี่จริงๆ น่าจะเอาหินเนี่ยไปทำเป็นหัวของแหวน คงสภาพแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติไปเรื่อยๆ ทำให้คนใส่แหวนเนี่ยได้มองเห็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากหัวของแหวนที่ทำมาจากหินนะ ผมจริงๆ ผมมีความคิดอย่างนี้นะ น่าจะทำเป็นหัวแหวนหลายๆ ชนิดนะ เอาทำมาจากเนื้อเงิน แล้วก็หัวแหวนทำจากหินเนี่ย โอ้โห ธรรมชาติจริงๆ นะครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงาม เนี่ย ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่ต้องไปศึกษาหาความรู้ที่ไหนฮะ เราสามารถดูสิ่งเหล่านี้ได้ฮะ ที่มันเกิดขึ้นเอง เนี่ยฮะ ก้อนเล็กก้อนน้อยแล้วแต่มันเกิดการรวมตัวของก้อนหินเหล่านี้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ผมถ่ายให้ดูแบบธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหมครับ บางก้อนก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นสัน บางก้อนก็จะมนกลม มีหลายสีหลายวรรณะ เพราะการรวมตัวของหินดินทรายมันมีหลายชนิดที่มาสะสมกันกลายเป็นก้อนหินนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นบางก้อนก็เป็นสีออกสีเทาเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันฮะ ผมอยากให้ท่านได้เรียนรู้เหมือนพระสมเด็จวัดระฆัง ทำไมมีหลายวรรณะ หลายสี หลายเนื้อ เพราะการทำผสมแต่ละครั้งเนี่ยผสมมวลสารหลายอย่างหลายชนิด การทำแต่ละครั้งตำแต่ละครกนะครับ ให้ดูธรรมชาติเหล่านี้ที่เกิดขึ้น อย่าได้ไปหลงเชื่อที่ว่าเนื้อพระสมเด็จต้องดูเนื้อลักษณะนี้เนื้อเดียว มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าการผสมแต่ละครั้งของท่านสมเด็จโตเนี่ยท่านทำหลายวาระนะทำแต่ละเทศกาลนู่นเทศกาลนี้นะฮะหลายๆอย่างนะฮะมันทำเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยฮะบังเอิญผมเดินมาแล้วก็มานั่งดูธรรมชาติ ก็เลยถ่ายลงวิดีโอให้ท่านได้รู้กันได้ดูกัน สิ่งที่เป็นมาเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนี่เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับโอเคนะครับ เอามาถ่ายให้ดูแบบสบายตานะครับร่มรื่นธรรมชาติของตามป่าเขานะครับนี่นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ